ทีเประเทจคาเมตรุนาคหเนเคหาวัตุมหิเขต เต ภุมาจยันตุเทวาชรธรวิสเมยัคขคันธพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวะอรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธรรมสวนการโรอายัมพทันตาธรรมสวนการโร อายัมพทันตา ธรรมสวนกา โล อายัมพทันตา บัดนี้ ได้เวลาเป็นอุดมมงคลเลิก จะได้เริ่มประกอบพิธี ยกช่อฟ้าณ บัดนี้ เจ้าหน้าที่บรรเลงเพลงมหาฤกษ์มหาชัยพระสงฆ์ทางนั้นเจริญชัยมงคลคาถาเจ้าหน้าที่ล่อนคล้องกองระฆังพร้อมกันครับ สายสิญจน์อย่าดึงนะครับหย่อนตามนะครับปล่อยตามนะครับ หย่อนสายสิญจน์ตามด้วยนะครับ
สุโม โต จะโตเย ตังพระม เอตุปดา กินังกายกรรม